สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ พบกับครูวีวีอีกแล้วนะคะ ในคาบเรียนวิชาประวัติศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งครั้งที่สี่แล้วนะคะ ค่ะครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปเอ่ย การเปรียบเทียบศักราชใช่ไหมคะครูบอกไปแล้วในคาบที่แล้วว่าเราจะเรียนเรื่องการเปรียบเทียบศักราชเนี่ยสองครั้งด้วยกันใช่ไหมคะ ครั้งแรกก็คือการที่ว่าเรารู้พศก่อนแล้วเราก็เปรียบเทียบเป็นศักราชต่างๆนะคะมีอะไรบ้างเอ่ย มีศักราชแบบไทยก็คือมีจศมศ นะคะแล้วก็มีอะไรอีกรศนะคะอันนี้คือการนับศักราชแบบไทยนะคะแล้วมีเปรียบเทียบจากพศเป็นอะไรการนับศักราชแบบสากลนะคะมีกี่ตัวคะ มีสองตัวก็คือมีพศนะคะแล้วก็มีหศนะคะครูจะไม่ถามซ้ำนะว่าตัวย่อที่ครูพูดมาหมายถึงศักราชอะไรบ้างนะคะ อ่าโอเคนะคะวันนี้ค่ะครั้งที่สองนะคะเราจะเรียนในทางกลับกันก็คือว่า จะเป็นโจทย์ที่ บอกตัวพศต่างๆมาแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเทียบกลับมาเป็นพศ ว่าตรงกับพศเท่าไหร่เพราะฉะนั้นสูตรเนี่ยมันก็จะใช้ต่างกันนะคะแต่จะสลับกันนิดหน่อยไม่ยากนะคะ โอเคมาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง ครูก็จะมีใบงานให้อย่างเคยนะคะก็คือจะเป็นใบงานที่สี่นะคะโจทย์ก็จะมีลักษณะนี้นะคะมีทั้งหมดห้าข้อนะเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะสอนตัวอย่างนะคะ ดู ครั้งที่แล้วเนาะที่ครูวิวีสอนน่ะเห็นไหมจำได้ไหม ที่ครูมีโจทย์ให้ก็คือครูวิวีเกิดวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตรงกับปีมศจศรศคศและคศใดนะคะโจทย์แบบนี้คือลักษณะการถามที่เรารู้ก็คือพศคือเขาระบุเลขมาแล้วเราก็เอาตัวนี้ไปแทนค่าแล้วหาคำตอบ ของพศ เอ้ยของมศจศรศคศและคศนี้ นะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวนะคะโจทย์ในทางกลับกันเนี่ยเดี๋ยวครูวิวีจะใช้โจทย์เดิมเลยก็คือครูวิวีเกิดวันที่ยี่สิบสามเนี่ยแต่ครูจะเปลี่ยนจากพศเนี่ยเป็นตัวศักราชอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนมาดูกันเลย ตั้งโจทย์ก่อน เอาตัวแรกก่อนละกันค่ะมศ ตัวอย่างเช่น ครูวีวีเกิดมศ สามสี่ห้า ครูวีวี จะเกิดตรงกับพศใดอ่าลักษณะคำตอบลูกเห็นไหม ลักษณะคำถามโจทย์ที่ให้มานะคะ ครูวีวีเกิดวันที่ยี่สิบสามมศสามสี่ห้าบอกแล้วก็คือวันที่ยี่สิบสามเดือนอะไรเนี่ยเราไม่ต้องไปโฟกัสมันเพราะว่าเราเรียนเรื่องศักราชศักราชแปลว่าปีนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ข้ามไปมันเป็นตัวหลอกของโจทย์นะคะ นี้เรามาดูปีซิปีที่โจทย์บอกมาก็คือมศใช่ไหมครูไฮไลท์ไว้นะอันนี้คือมศนะคะสามสี่ห้า จะตรงกับพศใดแสดงว่าโจทย์ถามหาอะไรลูก โจทย์ถามหาพศนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็มาใช้สูตรนี้เลยค่ะ สูตรครบนะ เขียนว่า หาพศ จากมศ นะคะ ครั้งก่อนนะคะที่ว่าโจทย์ให้พศมา แล้วหนูหามศ นะคะ โจทย์ให้พุทธศักราชมาแล้วหนูหามหาศักราชเนี่ย สูตรมันก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือเอาพศพุทธศักราชเนี่ยตั้งแล้วก็ลบกับเลขที่เป็นโค้ดลับที่ครูเคยสอนไปเนาะก็คือมศจะคู่กับเลขอะไรนะหกสองหนึ่งใช่ไหมสูตรมันก็จะเป็นอย่างนี้จำไว้ว่าพุทธศักราชเนี่ยเป็นพี่คนโต นะคะใหญ่ที่สุดมีอำนาจที่สุดเขาจะต้องเป็นตัวตั้งแล้วก็ลบคนอื่นเสมอนะคะในกรณีที่ ใช้หาศักราชอื่นๆนะคะแต่วันนี้เรากลับโจทย์กันไงสลับกันก็คือเรามาหาตัวพศแทนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะโจทย์มันก็ต้องสลับกันลูกนะคะพศเนี่ยจะเท่ากับย้ายตัวนี้ลูกมาฝั่งนี้ นะคะ ย้ายตัวเลขลบหกสองหนึ่งเนี่ยมาฝั่งมศ นะคะอีกฝั่งของเครื่องหมายเท่ากับเป็นหลักการของสมการนะคะแล้วเปลี่ยนจากเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกค่ะ อ่าโจทย์ที่ได้คือเรารู้เลยก็คือเปลี่ยนสูตรนะคะเป็นพศเท่ากับมศบวกกับหกสองหนึ่งนะคะอ่าพอจะทันนะ วิธีทำค่ะ เราก็แทนค่าไปพศเราไม่ทราบเราก็ใส่เป็นตัวเลขสมการไปเลย ก็คือใช้ไปเลยก็คือ ตัวตัวพศนะคะตัวแปรคือพศ ใส่ไว้คือเราไม่ทราบ คือขอขยายให้ใหญ่หน่อยนะ โจทย์บอกอะไรมาโจทย์บอกมศมศเลขอะไร สามสี่ห้าเราก็แทนค่าไปเพราะเรารู้ตัวนี้เป็นตัวค่าตายตัวนะคะเราก็ใส่ไปเลยก็คือบวก หกสองหนึ่ง ได้แล้ว ตัวนี้เราใส่ไปใช่ไหมเมื่อกี้ตามโจทย์เลย โจทย์บอกมา สามสี่ห้าแล้วก็บวกบวกไปได้เท่าไหร่ครูวิขอใช้ calculator นะ ขอใช้เครื่องคิดเลขนะคะ แต่หนูหัดฝึกเขียนคิดเองนะคะเราจะได้แบบ ทำเป็นเนาะ หกสอง เท่ากับ เลขเก้าร้อยหกสิบหกใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะเวลาเราตอบเนี่ยเราก็เอาสิ่งที่โจทย์ถามมาตอบเนาะว่าครูวีวีจะเกิดตรงกับปีพศใดนะคะเวลาตอบเราก็ตอบว่าครูวีวีจะเกิดตรง กับ ปีพศ เลขที่เราคำนวณได้ตะกี้ก็คือ เก้าร้อยหกสิบหกอันนี้คือคำตอบค่ะ สำหรับตัวแรกที่เราหามศนะคะเห็นไหมง่ายมากเลยก็คือว่าหนูแค่แทนค่าแต่ก่อนอื่นเนี่ยหนูจะต้องรู้สูตรใช่ไหม ถ้าสูตรใครจำได้มันก็ดี มันจะช่วยในการลดนะลดภาระเราใช่ไหมคะแต่ครูวิอยากให้หนูวิเคราะห์โจทย์ว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงมันจะได้ รู้วิธีที่มาที่ไปแล้วหนูจะจำได้นานมากกว่านะคะดีกว่าการจำมาเฉยๆนะคะถ้าเรารู้ที่มาที่ไปเนี่ยเราทำข้อสอบกี่รอบเราก็ทำได้นะคะ ครูเปลี่ยนตัวอย่างนะ อ่านี่คือโจทย์บอกมศนะคะให้หาพศ ต่อไปนะคะเราจะหาพศ จากการที่โจทย์บอกจศค่ะ อ่าครูวิวีใช้ตัวเลขเดิมเลยก็คือสามสี่ห้านะคะเพื่อเป็นตัวอย่างแต่ครูเปลี่ยนตรงนี้เห็นไหม อ่าจศจุลศักราช ดูไฮไลท์ก่อน หาพศจากโจทย์ที่รู้จศนะคะ สูตรเป็นยังไงคะ สูตรก็เหมือนเดิมเลยค่ะก็คือเอาพศวางไว้ นะคะเท่ากับ เปลี่ยนโจทย์ก็คือจศนะคะ เลขที่แต่คู่กับมันก็ต้องเปลี่ยนหนูจำได้ไหมว่าจศคู่กับเลขอะไรเสมอ จำได้ไหม ติ๊กตอกติ๊กตอกถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะให้หนูเปิดไปที่ใบความรู้นะคะใบความรู้ ที่ครูให้ไปนะคะแล้วเรามาดูซิเลขที่คู่กับจศคือเลขอะไรนะคะ เลขอะไรคะ หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งค่ะอ่าเรารู้แล้วใช่ไหมคะสูตรก็เหมือนเดิมเลยก็คือต้องเปลี่ยนเป็นบวกอะไรคะ หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งอ่าเราก็จะได้ สูตรแล้วก็คือพศเท่ากับจศบวกหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งเพราะครูบอกแล้วไงว่าเลขของมัน ของจศเนี่ยจะคู่กับหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งเห็นไหมถ้าเป็นมศก็หกสองหนึ่งมันมีค่าที่เราเคยท่องจำกันคาบที่แล้วจำได้ไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยน อ่าจศแทนค่าไปโจทย์บอกอะไรจศสามสี่ห้าเราก็ใส่ไปนะคะเปลี่ยนเลขบวกเป็นหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งอันนี้หนูยังงงนะเพราะว่าครูวิก๊อปปี้มาแล้วก็เรามาเปลี่ยนนะคะเพราะฉะนั้นให้ฟังที่ครูอธิบายนะคะเราจะได้เข้าใจ เปิดเครื่องคิดเลขนิดนึง อ่าสามสี่ห้า บวกกับ หนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งห้าสองหกนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบว่าครูวิวีเกิดในปีพศเท่าไหร่คะ หนึ่งห้า สอง หกนะคะโอ้โหเกิดมานานแล้วเนี่ยสวยอยู่เลย ต่อไป เดี๋ยวอีกสามศักราชเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้หมดเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาหนูไปทำโจทย์เนี่ยครูวิวีจะมีให้ทุกศักราชเลยแล้วให้เปรียบเทียบมาเป็นพุทธศักราชหรือพศนะคะเราจะได้เข้าใจนะคะเป็นการทบทวนซ้ำด้วย ติดมาจากไหนไม่รู้ อ่ะดู ต่อไปนะคะเป็นรอสอนะคะ ครูจะใช้เลขเหมือนกันหมดเลยนะ หนูจะได้รู้ไงว่า ถึงจะเลขเหมือนกันแต่คนละศักราชเนี่ยคำตอบที่ได้มันจะไม่เท่ากันนะคะ ครูวิวิเกิดวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม รศสาม ร้อยสี่สิบห้าจะตรงกับพศใด เราก็มาแก้นะคะหาพศจากโจทย์ที่รู้รศ นะคะ สูตรก็เป็นพศเท่ากับอะไรคะรศรศคู่กับเลขอะไรแล้วจำได้ไหม อ่าจำได้ไหมถ้าจำไม่ได้ครูก็ให้โอกาสในการเปิดดูใบความรู้นะคะอ่าดูซิรศคืออะไรคือรัตนโกสินทร์โศกใช่ไหมคู่กับเลขอะไรคะ สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ สองสามสองสี่นั่นเองเราก็ไปแทนค่าค่ะสองสาม สองสี่ห้าเพราะฉะนั้น เอาค่ามาแทนเลยค่ะในสูตรพศไม่รู้พอโจทย์ถามก็ต้องใช้คำว่าพศเหมือนเดิมรศโจทย์บอกมาก็คือเลขอะไร สามสี่ห้านะคะบวกกับ สูตรของมันนะคะเลขที่คู่กับรัตนโกสินทร์โศกก็คือสองร้อยสองพันสามร้อยยี่สิบสี่ สองสามสองสี่ นะคะสองสามสองสี่นะคะอ่า calculator นะจ๊ะ สามสี่ห้า บวกกับ สองสามสองสี่เท่ากับเท่าไหร่ สองพันหกร้อยหกสิบเก้าค่ะ สองพันหกร้อยหกสิบเก้าค่ะ ยังไม่เกิดนี่ <laughs> พศสองพันหกร้อยหกสิบเก้ายังไม่ถึงเลยนะคะแต่นี่คือมันเป็นแค่โจทย์เฉยๆนะคะลูกไม่ได้แบบว่าเกี่ยวกับความจริงนะจะได้เห็นนะคะ สองพันหกร้อยหกสิบเก้านะคะข้อนี้ก็คือได้คำตอบแล้ว นะคะต่อไปเรามาดูการนับศักราชแบบสากลบ้างนะคะนั่นก็คือพศก่อนคริสตศักราช เอาเลขเดิมเลย สามสี่ห้านะคะโจทย์ถามครูวิวีเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบสามธันวาคมคริสตศักราชสามร้อยสี่สิบห้าจะตรงกับพุทธศักราชใดนะคะเราก็เปลี่ยนโจทย์นะคะ ง่ายจะตาย นะคะแค่เปลี่ยนนิดหน่อยไม่มีอะไรเลยนะคะถ้าจากรศก็เปลี่ยนเป็นคศ นะคะคศคู่กับเลขอะไรนะ จำไม่ได้ไปดูไปความรู้ค่ะ อ่าคศคริสตศักราชตรงกับคู่กับเลข ห้าร้อยสี่สิบสามนะคะเราก็เอาไปใส่เลย ห้าสี่สาม แทนค่าไปจดบอกคศสามร้อยสี่สิบห้าแล้วก็แทนไปนะคะบวกกับห้าสี่สามนี้เราก็เปลี่ยนนะคะห้าสี่สามได้เท่ากับเท่าไหร่ calculator มา สามสี่ห้า บวกกับ ห้าสี่สาม เท่ากับ แปดแปดแปดโหเลขสวยนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบว่า คุยวี่เกิดในตรงกับปีพศ แปดร้อยแปดสิบแปดค่ะ โอเคนะ อ่ะต่อไปอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นฮิจเราะห์ศักราชนะคะ ฮิจเราะห์ศักราชหรือว่าฮศนั่นเองนะคะ ครูใช้เลขเหมือนเดิมเลยก็คือสามสี่ห้านะคะเรียนค่ะในโจทย์นะคะ หาพศจากฮศที่เราทราบนะคะ สูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ เอาพศ วางไว้นะคะ แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับ เปลี่ยนพศเป็นฮศนะคะ เลขที่จะมาบวกต้องเป็นเลขที่คู่กับฮศนะคะฮศคู่กับเลขอะไร เรามาดูในใบความรู้ค่ะ แต่ถ้าหนูจำได้หนูไม่ต้องเปิดใบความรู้นะคะ มันจะทำให้เราติดเป็นนิสัยนะคะ ถ้าเราแบบเปิดเปิดเปิดตลอด เวลาเราไปสอบแล้วเราไม่ได้เปิดเนี่ย เราก็จะทำไม่ได้ นะคะ โอเคพศเนี่ยตรงกับเลขอะไรคะ คู่กับเลขหนึ่งหนึ่งสองสองนะคะ แล้วก็เอาไปแทนค่าค่ะหนึ่งหนึ่งสองสองนะคะ สูตรที่ได้ก็คือพศเท่ากับพศบวกหนึ่งหนึ่งสองสองนะคะ เราก็แทนค่าไป นะคะพศก็คือ โจทย์ให้อะไรมาสามร้อยสี่สิบห้าบวกกับ หนึ่งหนึ่งสองสองนะคะเครื่องคิดเลขมา สามสี่ห้า บวกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสอง กับ หนึ่งสี่หกเจ็ดค่ะ เพราะฉะนั้น หนึ่งสี่หกเจ็ด ข้อนี้นะคะครูวิจะเกิดตรงกับปีพศหนึ่งสี่หกเจ็ดนะคะ อ่านี่ก็คือตัวอย่างนะคะ ในทางกลับกันนะคะ ครูก็จะมีใบงานให้นะคะ ที่ครูบอกไปแล้วนะคะ จะมีโจทย์ด้วยกันเนี่ยห้าข้อนะคะ ก็คือให้หาพุทธศักราชหรือพศหมดเลยนะคะ จาก ศักราชอื่นที่ครูให้มานะคะ หนูก็ไปทำตามตัวอย่างในโจทย์ที่ครูบอกนะ ว่าทำในลักษณะยังไง แสดงวิธีทำมาให้ชัดเจนนะคะ ครูให้แสดงวิธีทำนะ ถ้าตอบแค่คำตอบเนี่ยครูไม่ให้คะแนนนะคะ อ่าโอเคนะ อ่านโจทย์ให้ถี่ถ้วนนะคะ อ่าไปดูนะคะ เพราะว่าครูก็ยกตัวอย่างไปให้หมดแล้วสำหรับทุกศักราชเลยนะคะ โอเค สำหรับภาพนี้นะคะ การเปรียบเทียบศักราชครั้งที่สองก็มีแค่นี้นะคะ ใครไม่เข้าใจอะไรยังไงทักถามครูวิส่วนตัวได้นะคะ แล้วก็เจอกันภาพหน้านะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ